เด็กส่วนใหญ่นะจะซึมเศร้าเวลาพ่อแม่เนี่ยไปฝากกับคนอื่นที่ไม่เต็มใจในการเลี้ยงดู ในการฝากเนี่ยมันไม่ใช่ปัญหาหรอก แต่ถ้าเราไปฝากกับแบบคุณย่าคุณยายที่เขาไม่ได้เต็มใจที่จะเลี้ยงไม่ก็จะมีปัญหา คนพวกนี้เขาจะไม่ค่อยให้ความรัก ไม่ค่อยให้ความใส่ใจ เพราะฉะนั้นเด็กที่ไปเนี่ยเคสนี้จะค่อนข้างรุนแรงนะ เป็นซึมเศร้าที่รุนแรงมาก โดยที่ว่าเขาจะรู้สึกว้าเหว่เหงาอยู่ข้างในนะ หลายๆคนเนี่ยจะรู้สึกเหงา เพราะว่าเวลาคนที่เขารับเลี้ยงไปเนี่ย แล้วก็เขาไม่ได้อยากจะเลี้ยงตั้งแต่แรกเนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นคือ คือเขาจะเพิกเฉยไม่สนใจตัวเด็กเลยนะ โดยเฉพาะเด็กที่แบบว่าวัยเด็กๆเนี่ยก่อนสิบขวบก่อนวัยที่เป็น อ่า เขาเรียกว่ามีอารมณ์ทางเพศหรืออะไรก็ตาม แล้วเราส่งไปไปเลี้ยงกับเขาอ่ะกับญาติโกโหติกาเนี่ยปัญหาก่อเกิดเต็มไปหมดเลยนะ บางทีไปฝากกับน้า โอ้โหอันนั้นยิ่งหนักเลยนะ เวลาเราไปฝากกับน้าหรืออะไรที่เป็นบ้านใหญ่ๆ โดยที่คนอื่นเขามีพ่อแม่ลูกกันอยู่พร้อม แล้วลูกของเราเนี่ยต้องไปอยู่กับคนที่เขาไม่ได้ชอบเต็มใจนะ สิ่งที่เกิดขึ้นคือบางทีเขาก็ไม่ให้ความยุติธรรม บางทีเขาก็ลงโทษรุนแรง บางคนก็ทิ้งให้เหงา บางคนก็อะไรต่างๆนานาเลยนะ เพราะฉะนั้นบางทีพ่อแม่ไปโฟกัสในการหาเงิน คิดว่าส่งเงินส่งทองเพียงพอแล้ว แต่เด็กในช่วงวัยที่แบบว่าศูนย์ถึงสิบขวบเนี่ยเขาต้องการการใส่ใจขั้นสูงสุด ถ้าเกิดคุณไม่เติมณตอนนั้น เขาก็จะโตมาเป็นคนที่แบบว่าขาดความรักเหือดแห้งในความรักเลย โดยเฉพาะเด็กที่แบบว่ากำลังเล็กๆอยู่ เขาจะต้องการความรักจากเพศตรงข้ามมากเลย บางทีธรรมชาติเขาก็ออกแบบดีนะ เขาต้องการให้อ่าถ้าอยากได้ผู้ชายที่มีคุณภาพ เราก็ต้องหาผู้หญิงที่มีคุณภาพมาเลี้ยงผู้ชาย เพราะฉะนั้นถ้าผู้หญิงที่ขาดความรักไปเลี้ยงเด็กผู้ชาย ก็เด็กผู้ชายนั้นก็จะโตมาเป็นประเภทแบบก้าวร้าว ไม่เห็นอกเห็นใจคนอื่น ต้องการเอาชนะ เอาเปรียบคน หรืออะไรต่างๆเต็มไปหมดเลย ในขณะเดียวกันก็เด็กผู้หญิงก็เหมือนกัน ก็ต้องการเพศชายที่มีคุณภาพมาเลี้ยงเพื่อจะได้โตเป็นผู้หญิงที่รู้สึกตัวเองมีคุณค่า รู้สึกรักตัวเองนะครับ มีความเคารพตัวเองสูงอะไรก็ตามนะ เรามักจะเห็นผู้หญิงที่โตมาแล้วขาด self-esteem ก็จะมีลักษณะที่แบบว่าไล่ตามผู้ชาย ยอมทุกอย่าง เวลาผู้ชายเขาทิ้งก็แบบร้องไห้เสียใจฆ่าตัวตายหรืออะไรก็ตาม เพราะฉะนั้นระวังนะครับในการฝากกับคนที่ไม่เต็มใจ โดยเฉพาะไปฝากที่เป็นเพศเดียวกันนี้ห้ามเลย สมมุติว่าเราไปฝากเด็กชายกับญาติผู้ชาย หรือไปฝากเด็กหญิงกับญาติผู้หญิง บางทีเราจะรู้สึกว่าฝากญาติผู้หญิงปลอดภัยเรื่องข่มขืนเรื่องอะไรใช่ไหม แต่จริงๆแล้วโดยเฉพาะเพศเดียวกันโดยส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะไม่ค่อยชอบกันเองมากเท่าไหร่ เขาจะคอมเมนต์กัน ผู้หญิงก็จะไม่ได้ชอบเท่าไหร่หรอก ยกเว้นคนคนเลี้ยงเขาจะมีเขาเรียกว่าไม่มีปม เป็นคนที่มีความสัมพันธ์ดีกับเพศเดียวกันกับแม่ตัวเองนะซึ่งมันจะหาน้อยมากที่จะมีอย่างเงี้ย เพราะนั้นเวลาเอาไปฝากนี่ก็จะมีปัญหามากเลย เขาจะแบบโขกสับดูถูก มันเหมือนกับเขาจะทำลายกันและกัน เป็น เป็นธรรมชาติของ ของมนุษย์ด้วยซ้ำอะไรแบบนี้ เพราะฉะนั้นใครที่ โตมากับการที่ไปถูกเลี้ยงกับญาติโกโหติกาปัญหาเยอะมากนะครับ แต่ว่าถ้าไปฝากกับปู่ย่าตายายที่เขาไม่มีภาระแล้วก็เขาอยากจะเลี้ยงหลานมาก ไอ้นั้นดี เราจะไม่นับกันที่ฐานะรวยหรือจนนะ แต่ให้เขาให้ความรัก โดยเพราะสมมติว่าฝากลูกสาวกับคุณตา ถ้าเกิดเขาไม่มียายก็ยิ่งดี แต่มีคุณตาที่แบบว่าเขาว่าง เขารู้สึกแบบอยากเลี้ยงมาก ไอ้นี่ดีมาก เด็กผู้หญิงคนนั้นก็จะกลายเป็นคนที่ self-esteem สูงมากอะไรแบบเนี้ยนะครับ อืม